ใครว่าข้าวอ่ะข้าวสุกไม่เอกก็เป็นข่าวดิข่าวข้าวไม่เอก ผักที่เองหั่นเนี่ยมันชิ้นใหญ่เกินไปเข้าใจหรือเปล่าวันหลังหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้อ่ะเมนูต่อไปเลยอะไร
เพราไก่ใส่เป็ด เอาเผ็ดเผ็ดไม่ใส่พริก สั่งแต่ละอย่างกูปวดหัวมากไอสัตว์
ได้ซับ
โอ้โคตรน่ากินอ่ะอุ้ยเดี๋ยว
ไม่ใส่พริก
ลืมพรุ่งนี้กลับมากินแล้วกัน เมนูต่อไป
ไข่เจียวปู
อุ้ยไข่เจียวปูไข่เจียวปูปูไข่เจียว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 ปูอีกแล้วเหรอแหมตั้งแต่ดังนี่มันสั่งไปกันอย่างเดียวว่าไข่เจียวปู
กลัวทำไม่อร่อยหรือไงเฮีย
ใครวะโอ้นี่ทาเหรอได้พับ
Aunque digan que soy.
ที่แตก ไม่ไหวแล้วเว้ยใครจะไปทนไหววะฮะ